กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Salt นะผมที่แปลว่าเกลือนั่นเอง Salt แปลว่าเกลือปะวะ ช่างมันแล้วกันนะเกมเกลือเกมเกลือเออไม่รู้เกี่ยวกับการสุ่มกาชาอะไรหรือเปล่านะครับผมไม่รู้อ่ะก็ กลับมาเล่นเกม horror กันอีกแล้วนะเออหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานมาก เออก็หมดมุกจาก Minecraft จริงๆ Minecraft คือตันแล้วจะหารีวิว mod จะเล่น mod The God ก็ไม่ได้นะผมหาลงไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรนะผม อะไรเรียกร้องการเสียสละเนี่ย ว้ายเสียงดังเหลือเกินลืมลดเสียง ขออนุญาตลดเสียงด้านนอกนิดนึงนะครับผม ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงดังอยู่แต่ว่าผมก็ได้ยินเบาลงอ่ะ โอเค นี่อะไรในที่สุดฉันก็เกือบถึงบ้าน เกือบถึงบ้านแล้ว please tap อ๋อมีสมองเรามีสมอง ผมมีสมอง ทำทำไมวะ เฮีย กูต้องไปทางไหนอ่ะเพื่อน โผล่มาจากทางไหนวะ ผมโผล่มาจากตรงนี้เหรอ นี่คืออะไรอ่ะ ห้องน้ำแหละ โอเคไปกันดีกว่าครับ <laughs> แม่งอันตราย ผมออกไปไม่ได้ เออออกไปได้แล้ว กดชิปวิ่งไม่ได้ด้วยนะครับผม โอ้โห เตรียมตัวเลย เตรียมตัวโดนได้จังหวะเนี้ย พิแท็บ วิว ไปที่อพาร์ตเมนต์ของคุณจิตใจของคุณโอเค อพาร์ตเมนต์ของผมเหรอ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าไหนคืออพาร์ตเมนต์ของผมวะ น่าจะเป็นที่เรืองแสงตรงนู้นนะครับผมแม่งกดวิ่งไม่ได้ ไอ้บ้า ว่าแล้วไปดูฝรั่งมาทำไมแม่งคลิปตั้งสิบแปดนาที สิบแปดนาทีเกือบยี่สิบไอ้เหี้ยเกมแม่งกดวิ่งไม่ได้นี่เอง อพาร์ตเมนต์ของผมคือที่ไหน แถวนี้ละมั้ง สวัสดีครับ ทุกคนเห็นอ่าอพาร์ตเมนต์ของผมไหมครับ อุ้ย Go to apartment แล้วอพาร์ตเมนต์กูอยู่ไหน ตรงนี้เหรอ มีไฟออกมาวะ เราลองเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับผม ผมว่าไม่น่าใช่ตรงนู้นหรอก ไม่ไม่น่าให้เราเดินไกล อุ้ยน้องเหมียว น้องเหมียว อุ้ยน่ารักจังเลย โอ้ดูดิ โอเคเข้าไปเลยครับ อะไรอะ เสียงอะไร เสียงเข้าอพาร์ตเมนต์เป็นงี้เหรอ โอเค ไปที่อพาร์ตเมนต์นะครับผม ต้องขึ้นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ค้นหายเหรอ โอ้ย ภาษาอะไรวะ มันคือภาษาอะไรอะ กด อี อ่านนะครับผม โอ้ น่าจะค้นหายนะครับผม ประกาศตามหาคนหายนะครับผม เกิดเมื่อปีพศหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่เมืองตุ๊ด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 เขตตุ๊ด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 ที่ผมเซ็นเซอร์คือผมอ่านไม่ออกนะ เมื่อวันที่สิบหกสิงหา อะไรอ่ะ สองพันสิบสาม เวลาห้าทุ่ม เธอออกจากงานและไม่ได้ ไม่ได้ทำรายละเอียด <laughs> ไม่มีรายละเอียดอ่ะ ส่วนสูงร้อยหกสิบเอ็ด หุ่นอวบตาสีฟ้า ผมสี อะไรบลอนด์สั้น เธอสวมแจ็คเก็ตสีแดงสำหรับฤดูร้อน กางเกงยีนสีน้ำเงิน เข้ม <laughs> เป็นวักเฮียมาก โอเค สูญหายโทรตุ๊ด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 นะครับผม โอเค คนนี้น่าจะรหัส สูญหายเหมือนกันนะ น่าจะ อุ้ย ใกล้เคียงกันเลยว่ะ ผู้หญิงผู้ชายอีกชิ้นนี้น่ากลัวว่ะ เหมือนหน้าเหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กว้าย พี่ผอมนะพี่ ผอมไปนะ เออ กินคงกินข้าวมั่งเด้อ กินข้าวมั่ง ผอมไปนะเราอ่ะ ร้อนหลังแล้วกู โอเค ผมหาทางเข้าอพาร์ตเมนต์ผม นี่น่าจะใช่อพาร์ตเมนต์ผม โอเค ในที่สุดฉันก็ถึงบ้าน ฉัน นี่หิวใช่ไหม ฉันหิวมากเลย นะเนี่ย ฉันหวังว่าจะมีอะไรกินในตู้เย็น Tab to view โอเค หา หาของกิน ทำไมแหลกจังวะ อุ้ยอพาร์ตเมนต์เล็กมากครับ พิซซ่า พิซซ่าเปล่าวะ เยี่ยมเลย มีลาซานญ่าด้วย มีลาซานญ่า ฉันจะเป็นต้องเอาไปนำไปอุ่นในไมโครเวฟ โอเค เปิดแท็บมาเพื่อ หาไมโครเวฟในไมโครเวฟอยู่ในห้องน้ำไหม ไม่อยู่ อพาร์ตเมนต์เล็กมาก อู้ อู้รสนิยมนายดีมาก <laughs> นายแม่งจะติ่งอนิเมะเหรอเนี่ย โอ้ อ๋อ ก็จริงนะ อยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์ไม่ต้องมีสิ่งเยียวยาจิตใจ ทำไมมึงไม่หาแฟนวะ เออ โอเค อุ่นเสร็จแล้วนั่งกินหน่อยเด้ ขอกินเงียบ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  ไม่มีแอนิเมชันการกินกูดูเลยเหรอ มันจะมีหน้าจอมืดๆให้กูดูจริงเนี่ย เอ้า โอเค ฉันต้องการที่ต้องไปอาบน้ำ โอเค ทำไมกูต้องเปิดเปิดดูตลอดเลยวะ ฉันต้องการที่จะไปอาบน้ำ ปิดบ้านยัง อ๋อ นั่นใครอะ โอเค อะไรวะ ตรวจสอบประตูหน้าบ้าน อ่ะสวัสดีครับ เอ่อ คนแปลกหน้า สวัสดี ฉันเป็นเพื่อนบ้านชั้นบนของคุณน่ะ ช่วยยืม คุณช่วยหยิบหยิบเกลือ ฉันขอยืมเกลือได้ไหมเออ ดีกว่า ตอนนี้ฉันกำลังทำอาหารอยู่และโชคดีเหลือเกินที่เกลือฉันหมดไปแล้ว อืม โอเค มาขอยืมเกลือ มี อ่า ฉันจะไปเอาเดี๋ยวนี้ โอเคครับ รอก่อน <laughs> กูปิดประตูไปก่อน อ่า เกลือ ผมหยิบเกลือ โห เกลียดเสียงมาก แอด เฮ้ย เขาหายไปไหนอะ ชายแปลกหน้า โอเค ฉันต้องอาบน้ำแล้ว หายไปไหนวะ อาบน้ำเลยกู เหี้ยเสียงเหมือนฝนตกเลยว่ะ เสียงไม่เหมือนฝนตกเลย โอเค อาบน้ำเสร็จ โอเค เหมือนจะไปนอนนะ เดี๋ยวขออนุญาตแปลภาษา อ่า แปลไม่ทันโอเค ก็คือไปนอนนั่นแหละ ไม่มีอะไรเยอะแยะ ห้องนอนเหรอ โอ้นั้นเรานอนบนเตียง ฮะ เดี๋ยว ห้องนอนผมอยู่ไหนวะ เฮ้ย ขออนุญาตดู นำขยะออกไป อ๋อ นำขยะออกไปทิ้ง ผมว่าเจอนั่นแน่เลยว่ะ เจอแน่นอน ทิ้งที่ไหนด้านล่างเลยอะ โอ้โห เออทิ้งตรงนี้ ทิ้งชั้นบนได้ไหม กูไม่อยากเดินไปลงไปด้านล่างอะเพื่อน ทิ้งไว้เนี่ยหน้าห้องใครสักคนได้ไหม ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเหี้ยเอ้ย มึงเป็นคนดีตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยที่ต้องมาทิ้งขยะเนี่ย ชั้นล่างเลยเนี่ย ไอ้บ้า โอ้เป็นเลือดกูแล้วเป็นเลือดกูแล้ว เป็นเลือดกูแล้วเป็นเลือดกูแล้วโอเค เกลียดเสียง <laughs> เสียงเข้าอพาร์ตเมนต์ทุก ทุกตึกเป็นยีปะ ไม่รู้ว่าไม่เคยเดินอพาร์ตเมนต์ โอเคไปทิ้งขยะกันครับ น้องเหมียวหายไปแล้วผมเห็นขยะน่าจะทิ้งด้านข้างนี้ อ่ามันทิ้งขยะจ้า แล้วคนขอเกลือเราไม่หายไปเลยนะเว้ย ทิ้งขยะครับ เฮ้ยโยนปึ๊บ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  โอเค Return home กลับบ้านกัน ต้องนอนโซฟาแน่เลยผมว่าห้องแม่งไม่มีนั้นเลยครับ อะไรวะไม่มีเตียงเลย แปลว่ามัน อพาร์ตเมนต์ไม่ค่อยดีนะเนี่ยโอ้โหนายเช่าอพาร์ตเมนต์ของนายยังไงเนี่ย ที่จริงมึงเอามาทิ้งพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะ มีเสียงไหมมีเสียง เหมือนเดิมแหละมีเสียงเหมือนเดิม โอเค ขึ้น ไปที่บ้านเรากันนะ กลับบ้านกลับบ้านกลับห้องเรา พยายามผมจะพยายามไม่สนใจอะไร เออ เนี่ยด้านนี้ก็ห้องเราแล้ว ห้องเราไฟสลวยอยู่ชั้นเดียวเลยวะ โอเค I can't go to bed finally นอนเลยครับผม เห็นไหมเรานอนบนโซฟา finally แล้วเอาไงไงต่อ ไอ้นั่นแน่เลยวะ ไม่มาขอยืมเกลือกูแน่นอนมีปืนไหมเพื่อน <laughs> มีปืนไหมเพื่อน มันมันมาละแม่งแม่งแล้วแม่งแม่งแล้ว แม่งแม่งแล้วแม่งแม่งแล้วเอาแล้ว เสียงอะไรวะ บ้าเอ้ยใครอีกวะ เพื่อนบ้านเอาเกลือมาอีกแล้วเหรอ มาขอเกลืออีกแล้วเหรอ โอเคไม่ต้องเปิดแล้ว เฮ้ย นี่ อะไรเนี่ย มีรอยบางอย่าง แล้วเหมือนพวกเขาจะไปชั้นห้านะ อย่าบอกนะ ตามไปอ่ะ ตรวจสอบชั้นห้า โอเคแม่ไม่มีเหี้ยอะไรเสียแล้วไอ้สัตว์ เอาดิ เกลือ ชิบหายแล้วไง เอาแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยนี่บ้าเกลือ โพสไอ้นี่ตะคี นี่คีคีกุญแจกุญแจ อุ้ยกูรู้เหตุผลที่กูไม่ ไม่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 กลับมาเล่นแบบเกมพวกนี้แล้วว่าโอ้ fuck ใจกูเต้นโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นกูถอดหูฟังแล้ว เออเฮียฟัง killer อะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้อะไรก็ไม่รู้แล้วเขาต้องการอะไรเกลือร้อยศพเหรอ เออเออ ฉันต้อง ฉันต้องไปหาเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้เร็วๆเลย Return to Return to อะไรวะ กลับไปยังอพาร์ตเมนต์ของคุณแล้วโทรเรียกตำรวจ ไปแล้ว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 วิ่งได้วิ่งได้ แล้วกูไม่ล็อกประตูไว้ด้วยนะ อ่า กูต้องเรียกตำรวจตรงไหนไหนโทรศัพท์วะนี่ไงโทรศัพท์ ไหนครับคุณตำรวจฟัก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 อย่าเราแย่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  แย่แย่แย่แม่งแปลมาเอาไปว่าเหี้ยเว้ย ไอ้นิด ฉันฉันฉันต้องใจเย็น ตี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 สูดลมหายใจออก ฉันต้องโทรหนึ่งหนึ่งสอง เออ มีคนเปิดมาครับ ผมว่า แท็บ ลีฟ โอ้ยน่ากลัวเว้ย พี่แห้งสวัสดีครับ พี่พี่แห้งสวัสดีครับ ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย โอเคครับผมก็เข้าใจหูฟังกลับมาแป๊บนึงเมื่อกี้ถอดหูฟังไป แต่เสียงหูฟังแม่งทะลุออกมาจากหูฟังแล้วเสียงแม่งทะลุออกมา โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเรากันด้วยนะครับก็ตลอดคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมไม่ใช่นักกูชิบหาย กูไม่ได้กลับมา นานมากเลยเฮ้ยเอ้ยรู้ระทึกว่ะ ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย